รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสยามพาร์คซิตี้สวนสยามโลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เรามาเจอพวกเราแบบนี้ในรายการ
เขย่ง 9 กระโดด
กระโดดใช้ชีวิต
เจอแบบนี้ยังไงดีครับพี่ดอส
ครับเรามีประสบการณ์ดีๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เรียกได้ว่าเจอกับเราเป็นประจำทุกคืนวันพุธแบบนี้ทุกสัปดาห์
แล้ววันนี้นะครับบอกกันเลยว่าผมจะพาชาวเขย่ง 9 กระโดดไปเขย่งดูอะไรดีๆกัน
และวันนี้นะครับผมก็จะพาไปก้าวดูประสบการณ์ใหม่ๆ บอกไว้เลยนะฮะว่าไม่เหมือนใครแน่นอน
และที่สำคัญครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาประสบการณ์ดีๆ ตลอด 1 ชั่วโมงเต็ม
1 ชั่วโมงเลยเหรอ
ปกติ on air 3 ชั่วโมงเหรอฮะ ก็ชั่วโมงเดียวคุณตื่นเต้นอะไรฮะ และสำหรับรายการเขย่ง 9 กระโดดของเราวันนี้ ช่วงทำนองนั้นพบกับความเยอะดีๆ ของหนุ่มคนนี้ก๊อฟพิชยะเฮ้ยก๊อฟพิชยะ กระแสนิยม เตรียมพร้อมเทศกาลดนตรีโฟล์กโดยคนยุค 2014 เทศกาลหนังเปลี่ยนสังคม และมาเล่นต่อเลโก้จากเบราว์เซอร์ Google ออกสนามหาประสบการณ์จริง ในเรื่องเต้นที่ออดิชั่นมาเมื่อไหร่ มันเมื่อนั้น และช่วงตัวจริง พบกับชีวิตในช่องสี่เหลี่ยมของนักวาดการ์ตูนตัวจริง อย่างตั้มวิสุทธิ์พรนิมิต
โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้เราจะไปเขย่งดูอะไรดีๆกันเพียบเยอะแยะมากมายจริงๆเลยนะครับผม
ครับ เดี๋ยวอย่าใกล้คนดูครับ
ช่วงแรกเลยดีกว่ายังไงครับอ้น
ช่วงแรกครับทำนองนั้นครับได้ข่าวว่าพี่ดอนของเรานี่จะพาไปเจอกับศิลปินที่เยอะ
ครับ ใช่
เยอะพิเศษใส่ไข่สามฟองเหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปพบกับเขากันกับก๊อฟพิชเยอะฮะ
ก๊อฟพิชยะ
ก๊อฟพิชยะ
ในช่วงทำนองนั้นวันนี้ครับ ผมมีนัดกับหนุ่มหล่อมากความสามารถนะครับ ที่เรียกได้ว่าสาวๆหลายคนเนี่ยแอบกรี๊ดตั้งแต่สมัยเขายังเป็นคู่ดูโอพี่น้องนะฮะ เรียกได้ว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อทั้งหล่อทั้งเต้นเก่งจนหลายคนเนี่ยใจละลายเลยทีเดียว วันนี้เราจะไปพบกับเขาครับก๊อฟพิชยะ
ทำไมต้องจากฉัน มันไม่เข้าใจว่าทำไมต้องลงเอยแบบนี้ ทำใจไม่ทันที่มาจากฉันไป ในวันนี้มันทรมานที่ไม่มีผู้ใดให้บอกรักมันในวันวาน เมื่อไม่มีเธอแล้วแต่ละวันมันเหงาเกินไป เมื่อไม่มีเธอมันเหมือนจะตาย ฉันต้องการเธอ ได้ยินไหม เธออยู่ที่ไหนทิ้งฉันไป ช่วยกลับมาเป็นคนที่รักฉันไหม จะอยู่ยังไง ถ้าวันนี้ฉันไม่มีเธอ มันเจ็บเหลือเกิน มันปวดเหลือเกินกลับมาได้ไหมเธอ I can't breathe, I can't breathe. Yeah.
เข้ามาในวงการตอนตั้งแต่อายุ 14 สมัครโครงการ G Junior เข้ามาครับ ก็เป็นศิลปินฝึกหัด G Junior นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นอกจากเรื่องเต้นอะไรเงี้ยครับ แต่หลังจากได้ออกเป็นกอล์ฟไมค์เนี่ย ได้เรียนรู้หัดร้องเพลง ก็ทำอะไรด้านดนตรีมากขึ้นอัลบั้มชุดที่ 2 มันก็เริ่มรู้สึกว่าอยากมีส่วนร่วมในการทำเพลงทำอะไรเงี้ยครับ พอเขาทำมาให้อย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่ายังไม่ใช่แบบ คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดี มันก็ดีในทางของเขา แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นในหัวกับสิ่งที่เราจินตนาการว่ามันควรจะออกมาเป็นแบบที่เราคิด มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นอะไรเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าถ้าอยากได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เราก็ต้องลงมือทำ จากนั้นก็เลยเริ่มศึกษาว่าวิธีทำเพลงทำยังไง เหมือนกับลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันพอสมควร แล้วด้วยเวลามันทำให้เราเรียนรู้ในการที่จะทำ พอได้มีโอกาสทำอัลบั้มเดี่ยว ก็เลยใช้ทักษะทั้งหมดที่เราเรียนรู้มาทำ มันก็เลยเกิดเป็นงานที่ออกมาจากหัวเรา แล้วก็ถูกต้องตามที่เราจินตนาการไว้ครับ
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับก๊อฟพิชยะนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมไม่ได้เจอกันนานครับก๊อฟ
มาครับ ครับ
โอ้โหลุคแบบเปลี่ยนใหม่หมดเลยดูโตขึ้นครับดูแตกต่างจากเดิมมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ฮะ ครับ ชุดที่แล้วมันจะเป็นแบบ
ครับ
ด้วยความที่เราชอบอะไรที่มันล้ำๆใช่ไหมเราก็จะมี
ครับ
prop นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่มันดูล้ำอะไรเงี้ย
อืม
พอชุดนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยาก down to earth นะครับแบบติดแบบกลับมาเหมือนเดิมแบบเป็น
อืม กลับมาง่ายๆเป็น
music เป็นเพลงมากกว่าอะไรเงี้ยครับไม่ได้ create ว่าต้องมี accessory อะไรต่างๆ ก็เป็นชุดแบบเป็นสูทปกติ
ส่วนใหญ่คนก็จะติดภาพว่าก๊อฟก็คือก๊อฟศิลปินที่จะต้องแบบเต้นจะต้องแบบเป็นลุคคล้ายๆบอยแบนด์อะไรแบบนั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเลย
ครับ อ่าฮะ ใช่ประมาณนั้น เป็นวงอะครับ
เป็นวง
เป็นวง จริงๆ วงเนี้ยคือก๊อฟอะอยากทำตั้งนานละ
ครับ
ก๊อฟรู้จักกับน้องเขามาแบบประมาณ 5-6 ปี
ครับ
เกือบ 7 ปีได้ละน้องที่เป็นมือคีย์บอร์ดอะหัวหน้าวงอะครับ
อืม ครับ
เราอยากทำแต่ว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำมันก็ว่ามันด้วยเวลาด้วยมั้ง
อืม
เวลาที่พอเราได้สะสมประสบการณ์อะไรเงี้ยมันก็เริ่มแบบโอเค
ครับ
เรารู้แล้วว่าการเรียบเรียงดนตรีแนวนี้ หรือการที่จะออกเป็นวงมันต้องทำยังไงบ้าง
ครับ
ต้องมีอะไรบ้าง
เรียกได้ว่าเป็นการทำงานที่ทำด้วยตัวเองแล้วที่สำคัญก็คือค่ายเพลงของตัวเองด้วย
ใช่ ครับผม
ชื่อว่า
พิชยะเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
พิชยะเอนเตอร์เทนเมนต์ นั่นเองนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเต็มตัวเลยเป็นแนวทางที่ถูกต้องของตัวเองเลยคิดยังไงตอนแรกครับถึงได้แบบสนใจเฮ้ยเราต้องทำเป็น
ฮะ
band นะอะไรอย่างนี้ฮะ
ตอนที่ยังเป็นกอล์ฟไมค์อัลบั้มชุด 2เจอพี่ๆทีมงานเวลาแบบ
อืม อา
นัดเจอคุยกันหรือไปกินข้าวอะไรเงี้ยมันก็ไปร้านที่แบบ
ครับ
chill แล้วเจอคนเล่นดนตรีสดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเพราะจังเลยแบบ
อืม อืม
มันมีเสน่ห์ครับก็
แต่คือคิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ๋อ
ตอนนั้นมันคือเป็นแค่ฝันเป็นภาพว่าเห็นเรายืนอยู่กับวงดนตรีอะไรเงี้ยไม่รู้มันจะทำให้เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ด้วยทักษะหรือศักยภาพมันก็ต้อง
อืม อืม อื ม
push limit ของเราให้ไปถึงตรงนั้นได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเล่นกับ
อืม
band มันก็อาจจะแบบ
ครับ
ไม่ใช่ง่ายๆมันไม่ใช่แบบไปยืนร้องอย่างเดียวไง
อืม
เราต้องบอกวงดนตรีเราด้วยว่าเฮ้ยท่อนนี้อยากได้แบบนี้ท่อนนี้อยากได้แบบนี้ท่อนนี้มีจังหวะอยู่ต้องแบบคุมหลายๆอย่างด้วยครับ
ครับ อืม ครับ แน่นอนการเป็นเจ้าของค่ายก็ต้องทำเองทุกอย่าง
ทำไมกำกับ MV อะไรเงี้ยครับทำยิบย่อยด้วยครับก็แบบเราก็ออกแบบโลโก้ตัว
ก็ทำอะไรบ้าง
P ของเราเองก็คือเราตัดต่อพวกแบบกราฟิกทำนู่นทำนี่เราก็เลยสามารถทำโลโก้เราได้
ครับ อืม
แล้วก็สามารถทำ storyboard เราได้เพราะว่าภาพบางภาพในอินเทอร์เน็ตอะที่เป็น
ครับ
reference มันไม่มีอย่างที่เราคิดในหัวอย่างที่เราต้องการมันมีพลุพุ่งออกมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปตัดพลุออกมาแล้วก็มาปะกับรูปปะให้ผู้กำกับดูว่าเฮ้ยพี่เนี่ยช็อตเนี้ยผมอยากให้เป็นแบบนี้นะเพื่อให้เขาเห็นภาพที่ชัดเจนเวลาไปทำงานจริงๆมันจะแบบ
อา อา ครับ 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 อืม โอ้โฮ
มันจะเร็วมาก
Production ต่างๆก็คิดเองด้วยแล้วขั้นตอนการทำเพลงล่ะครับ
คิดเองคิดเอง ทำเพลงคือตอนแรกคิดว่าแบบอยากทำแนวที่เราชอบเพราะเราชอบฟังที่มันมี slap bass ที่แบบ
ครับ
คือเบสมันจะโผล่ออกมาจากดนตรีแต่คราวนี้เราจะใส่อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปเราใส่ได้แค่ไหนเราไม่ควรใส่เยอะเกินไปหรือใส่แค่บางท่อนอะไรเงี้ยว้าวว้าวว้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าเอามาผสมกับฟังอ่ะมันต้องลดความโหด
ครับ อืม อืม ใช่ไหม อืม ครับ ครับ
แต่ว่าใส่เข้าไปบางท่อนอย่างเช่นก่อน hook ที่มันจะมี sound วับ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 
อืม
อะไรเงี้ยเหมือนผัดกับข้าวอะไรเงี้ยต้องรู้ว่าใส่อะไรแค่ไหน
ครับ ต้องใส่อะไรให้มันอร่อย
ไม่เยอะเกินไม่น้อยไปไม่มากไปอะไรเงี้ยครับ
ปรุงให้มันออกมาแบบพอดีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วการที่เรามาทำงานเพลงเองแบบอิสระแบบเนี้ยครับมันมีข้อดีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ฮะ ฮะ เราได้รู้ว่าขั้นตอนในการ
ครับ
สมมติแบบก๊อปทำเพลงนี้ขึ้นมาเราต้องทำ
อืม ครับ
MV เราต้องโปรโมทมันต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนนี่เป็นครั้งแรกที่ทำแบบทุกด้านจริงๆมันก็ข้อดีของมันคือเรารู้เยอะขึ้นว่าต้องทำยังไงเป็นประสบการณ์ให้เราเพื่อจะไปปรับใช้ในเพลงต่อไปหรือในอนาคตเรื่องของการถ่ายทำ
ครับ อืม ครับ
เราต้องดูงบต้องดู budget ของ MV ต้องขอ
อืม ทุกอย่าง
สปอนเซอร์หรือเปล่าเราก็ต้องเหมือนแบบคิดเป็นในเชิงธุรกิจนิดนึงด้วยอ่ะเหมือนกันครับ
แล้วมันมีปัญหาไหมครับแล้วว่าเราทำงานอย่างงี้ด้วยตัวเองทุกขั้นตอน
เจอหลายจุดเหมือนกันนะครับจริงๆมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงซึ่งเราต้อง mix หรือ
อืม อืม
master ให้มันเสร็จเพื่อปล่อยทางวิทยุให้ตรงเวลา
อืม ครับ
อะไรเงี้ยตาม plan ที่เราคิดว่าเราจะออกเพลงเพราะว่ามันต้องมีช่วงแบบปล่อยเพลงก่อนแล้ว
อืม
MV ค่อยตามมาหรือ teaser ตามมาก่อน MV จริงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องเวลาและเรื่องคิวมากกว่าที่จะล็อกผู้กำกับวงดนตร
ครับ อืม อืม คีรับ
อะไรต่างๆให้มารวมกันอยู่เป็นกลุ่มก้อนเดียวเพื่อจะสร้างงานให้มันเกิดขึ้นปัญหามันไม่ยากมากถึงขั้นแบบท้อหรือเลิกทำอะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบให้เราเข้ามาแล้วก็เราเหมือนต้องไฟท์มันสู้มันแล้วก็ผ่านไปให้ได้อะไรเงี้ย
อืม เราผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นมาได้ยังไงครับเวลาเราเจอปัญหาเราจะแก้ไขยังไงดี
แค่คิดว่าถ้าปัญหาแค่นี้ยังผ่านไปไม่ได้
อืม
ในอนาคตเราจะทำเรื่องใหญ่กว่านี้ได้ไงและถ้าเราก้าวข้ามมันไปได้เราจะเก่งขึ้นแล้วเราจะพัฒนาตัวเองขึ้น
ครับ แต่ว่าจริงๆหนุ่มคนนี้มีมุมแบบว่า
ฮะ
มุมแบบมุมฮาเหมือนกันนะแบบว่า
เพี้ยนเพี้ยน
เพี้ยนเพี้ยน
<laughs> เรียกเป็นเพี้ยนมากกว่ายังมีมุมความเป็นเด็กอยู่เพราะว่าเชื่อว่าผู้ชายทุกคนน่ะจะมีมุมความเป็นเด็กชอบสะสมแบบการ์ตูนชอบสะสมหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ จริงเหรอ พิชยะสะสมการ์ตูนอะไรฮะ
โอ้ยเยอะเลยครับพวกแบบ มีตั้งแต่การ์ตูนอเมริกาถึงการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็พวกแบบ
ครับผม
One Piece Naruto อะไรเงี้ยครับ
ครับผมเห็นคุณเคยเอาแบบเรื่องของจินตนาการของคุณเนี่ยไปใช้ในการทำงานด้วย
อัลบั้มชุด2ครับเพลง Fight for You
ครับ ครับ
คือคิดแบบวาด storyboard ไปเลยแบบเป็นแบบใส่ชุด SWAT อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ห้อยลงมาจากข้างบนแบบมีมุมกล้องวาดมุมกล้องให้เขาด้วยนะแบบเสยลงมาแล้วเป็นเพชรมาแย่งกันยื่นมาอยากทำอย่างเงี้ยพี่ดูนะเขานั่งดูสักพักประมาณ30วิ
<laughs> โอ้โห เออเออเออ ฮะ เออเออ เออ
ใครจะทำ <laughs> ได้วะอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ยใครไปทำให้แกได้วะอะไรอย่างงี้มา
เอออ๋อเออโอเคพี่ไม่ได้ใช่ป่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวผมมาค่อยไปฝันของผมต่อแล้วกัน <laughs> อะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวผมก็เก็บไว้ทำกับฟังมีแล้วกัน
เออใช่แต่จริงๆพอโตขึ้นมาเนี่ยพอเราทำอะไรเราก็อยู่บนหลักการที่ว่าทำได้หรือเปล่าแล้วก็ช็อตนี้ต้องใช้
<laughs> อะไรอย่างงี้ อืม
budget เท่าไหร่
ครับ
อะไรเงี้ยมันก็จะสามารถเกิดขึ้นได้
อยู่บนความเป็นจริงมากขึ้น
ใช่
ถ้าสมมติว่าคุณเปลี่ยนแปลงหรือว่าทดลองทำนู่นทำนี่ละ แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้ดังที่เราคาดหมายหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จก๊อฟจะทำยังไงก๊อฟอยากจะหยุดเลยหรือว่าอยากจะทดลองต่อไป
ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามันไม่ได้แบบประสบความสำเร็จเราก็ต้องข้ามมันไปให้ได้เพราะว่าถ้าเรายังมีไฟอยู่แล้วเรายังมีกำลังที่จะทำอยู่ก็ไม่ควรแบบ
อืม
แพ้ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งไม่ได้แปลว่าวันหน้าเราไม่ได้เป็นผู้ชนะอะไรเงี้ยก็
ครับ อืม
สู้ต่อไป
สู้เรื่อยๆนะก๊อฟพิชยะนารูโตะครับผม <laughs> เออ
ครับ ดูแบบเหมือนแบบการ์ตูนญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นตอนจบอะสู้ต่อไป
เออ สู้ต่อไปพิชยะ fighting
ขึ้นข้างล่างด้วย
ก็ครับมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมฮะผลงานล่าสุดนะฮะ
ก็ฝากผลงาน
ครับ
Funk Me ด้วยนะครับก็
ครับ
จากที่ผ่านมาน่าจะเป็นอะไรที่ฟังง่ายขึ้นคือก็พยายามนำเสนอสิ่งที่มันแปลกสิ่งที่ไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
คือที่สำคัญคืองานต้องมีคุณภาพเสมอทำให้เต็มที่นะฮะแล้วคนอื่นก็จะมองว่าเราแบบ
ครับ อืม
เป็นคนคุณภาพทำงานเต็มที่จริงจังอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับวันนี้ก๊อฟพิชยะมีโชว์พิเศษมามอบให้กับเราด้วยเป็นยังไงฮะวันนี้โชว์
ใช่ครับ ก็วันนี้มีเพลง Funk Me ครับมาโชว์เป็นแบบ
ครับ
full band
Full band
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้บรรยากาศแตกต่างพิเศษกว่าที่อื่นเลยครับเพราะว่าเป็นอะไรที่เป็นตัวกอล์ฟมาก
อืม ครับ ครับ
เป็นความเป็นอิเล็กทรอนิกส์บรรยากาศแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบตืดๆเลยครับแต่ว่า
อืม อืม
วงเนี่ยเป็น soul แล้วก็เป็นฟังก์ก็คือมาผสมกันก็จะได้เห็นอะไรที่แบบโอ้แปลกใหม่ครับ
ครับ แปลกใหม่แล้วก็สนุกแน่นอนนะฮะวันนี้ขอบคุณก๊อฟพิชยะมากๆนะครับที่มาพูดคุยกับเราได้แรงบันดาลใจดีจากหนุ่มคนนี้เยอะเลย
ครับผม ได้ครับ ครับ ฮะ
นะฮะอย่าท้อครับแล้วก็สู้ต่อไปนั่นเองนะครับผมนะฮะและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะฮะกับสถานที่เท่ๆแบบนี้นะครับกรีซสุขุมวิท
ครับ ครับผม
49 นั่นเองครับผมนะฮะและที่ขาดไม่ได้วันนี้เราต้องขอขอบคุณหนุ่มคนนี้เลยหนุ่มที่มุ่งมั่นจริงจัง
ครับ ฮะ
มากๆเลยนะฮะก๊อฟพิชยะ
ครับผม
ไม่ต้องนารูโตะแล้วก๊อฟพิชยะครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มันแรงมันแรงมันแรงไปยิ่งพูดยิ่งใจยิ่งดูเสียดสี ที่มันอยากจะเอาใจยิ่งพยายามยิ่งผิดทุกที ฉันผิดทุกที คนเรานั้น ไม่ได้เข้ากันทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจขอยอมแพ้ แต่แค่เพียงขอถามเธอ You wanna fuck me baby ช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหม กี่ทีกี่ทีก็เราอย่าทิ้งกัน baby ทิ้งกันเถียงกันนี่มันได้อะไรขึ้นมา ก็ฉันน่ะ fuck you baby fuck you ฉันฟังเธออยู่เห็นไหม กี่ทีกี่ทีก็เรามา สัญญาว่าคราวนี้ต้องลงเอยด้วยดี Oh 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 yeah yeah baby. Oh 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 yeah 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 yeah. น่ารักน่าฟัดจะตายไปเวลาอารมณ์เธอขึ้นแบบนี้ อารมณ์เธอไม่ดี จะโยนจะปาจะทำไรยิ่งแรงให้เรายิ่งเป็นทุกที ฉันเป็นทุกที คนเรานั้น มันไม่ได้เข้ากันทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่ไม่เข้าใจขอยอมแพ้ แต่แค่เพียงคำถามเธอ You wanna fuck me ช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหม กี่ทีกี่ทีก็เราอย่า เถียงกันนี่มัน ได้อะไรขึ้นมาจ๊ะ ก็ฉันนะ you baby you ฉันฟังเธออยู่เห็นไหม กี่ทีกี่ทีก็เรามา การสัญญาว่า เธอคือคนที่เข้ามา เติมเต็มชีวิตให้กับฉัน You wanna ช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหม กี่ทีกี่ทีก็เรามา เถียงกันนี่มันได้อะไรขึ้นมา ก็ฉันนะ you baby you ฉันฟังเธออยู่เห็น ไหม กี่ทีกี่ทีก็เรามา นี่ต้องลงเอยด้วยดี เป็นอะไรที่โอ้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  yeah yeah baby โอ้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  yeah.
ช่วงหน้าอัปเดตกระแสนิยมพบกับเทศกาลดนตรีโฟล์กที่ทุกคนรอคอย หนังจะเปลี่ยนสังคมได้ขนาดไหน และจะต่อเลโก้บนโลกออนไลน์ได้อย่างไร